สวัสดีนะคะวันนี้เราก็จะมาทำการบ้านแบบเงียบสงบ เส้นตรงไม้บรรทัดไม่มี ลบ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 เดี๋ยวมันจะเป็นแบบเรียกอื่นลบลบกันลบกัน ยังมีคนเข้าใจผิด ก็คือเรา แต่ เป็น หก สองบวกเจ็ดสองบวกเจ็ด เป็น เก้า
Ultimate. Shut down. Enemy double kill. Enemy legendary. Dark Slayer has been defeated. ไม่อยากจะเชื่อ
หกเจ็ด บวกเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่ ไม่รู้
Dark Slayer ออกมาแล้ว Enemy legendary.
เรียบร้อย ตอบกัน ข้อแรกเราตอบไปแล้วก็เป็น สี่ สาม เมื่อก่อนเราเขียนเลข ไม่สวยเลยด้วยซ้ำ เนี่ยทุกคน เรียบร้อยไปส่งกันบ้านกัน สมบูรณ์ ตะละตันตันตันตะละตัน ถูกเรียกค่ะ มันก็ถูกกัน บ๊ายบาย